สวัสดีครับ สวัสดีอีกเช่นเคยครับ FC วันนี้มาพบกับช่องประสานเผือกงามอีกเช่นเคย วันนี้มีเมนูให้บรรดา FC ทุกท่านนะครับ ได้รับชม วันนี้มีเมนูก็ผัดไทยนะครับไร้เส้น แล้วก็ข้าวผัดอเมริกันเนาะเนี่ย น้ำยาปลาช่อน พร้อมกับขนมจีน แล้วก็ต้มน่องไก่เนาะวันนี้มาทานกันแบบธรรมดาธรรมดาเนาะทำอะไรมาก็ทานอันนั้นนะครับ วันนี้จะผัดกินข้าวผัดอเมริกันพร้อมผัดไทยไร้เส้นโอ้หลายอย่างมาให้บรรดา FC ได้รับชมกันอ่ะก็ขอขอบคุณครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่อยู่ต่างแดนประเทศเพื่อนบ้านสปปลาว เวียดนามกัมพูชา และต่างประเทศนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเป็นแฟนทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามและเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องประสานเผือกงามลุงนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ บางครั้งนะครับ FC นะครับ FC กันที่เข้ามาคอมเมนต์บางทีลุงนันก็ไม่ได้อยู่บ้านที่ไปธุระไปทำงานหรือว่าไปขายของก็ไม่ได้เปิดดูนะครับที่บรรดาพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ต้องขอกราบประทานอภัยเลยครับ ขอกราบประทานอภัยเลยทุกท่านนะครับ ที่เป็นแฟนๆ YouTube ของช่องประสานเผือกงามเอาละครับ ตอนนี้ก็มาทานข้าวกันเนาะวันนี้ทานกันง่ายๆกินกันง่ายๆมีขนมจีนน้ำยา มีหลายอย่างอ่ะมาทานกันเลยเนาะวันนี้กินกันง่ายอ่ะกินน้ำยาผสมหลายๆอย่าง กินกับข้าวผัดอเมริกันก่อน อร่อยจริงๆสุดยอดครับ สุดยอดจริงๆอร่อยจริงๆอร่อยไม่มีที่ติ ทำอะไรก็อร่อย ทุกอย่าง อร่อยไปหมด มือหยิบเลย อันนี้ผัดไทยไร้เส้น
ต้มอร่อย อร่อยดีต้ม
แม่บ้านบอกต้มอร่อยดี
ต้มจืด
ลองหน่อย
ต้มจืดอร่อย
กินทุกอย่าง เนาะกินไม่หมดทุกอย่างก็เด็กจะน้อยใจเอากับข้าว
ต้มเห็ดหอม
ต้มน่องไก่ใส่เห็ดหอม
เห็ดหอม
อร่อยมากๆอร่อยจริงๆอร่อยไม่มีที่ติ ขนมจีน กินหลายๆอย่าง
วาง
เนาะ วางกินไป ยาราด อีเหมียวก็จะออกกล้อง สารพัดกินมีหลายอย่างอ่ะ
จะเป็นนั่นเป็นนี่แต่กินแกกินกับข้าวน้อยเนาะ แกกินแต่ข้าวคนโบราณ คนหัวทันสมัยชอบกินกับไม่กินข้าว
อร่อย ผักหน่อยเนี่ย
ไปเก็บไปซื้อผัก เอ็นมาไหมล่ะ
อร่อยครับอร่อยมากๆนะกินน่องไก่ทั้งน่องดิ เขาจะน้อยใจ
ฝนไม่ตกนะ
ผัดไทยไร้เส้น ผัดแบบธรรมชาติธรรมชาติ ท่านบอกว่า เอ๊ะ ผัดไทยไร้เส้นทำไมเส้นเยอะจัง ไร้เส้นไร้ผักนะฮะ มีแค่เส้นแต่ไร้ผักเนาะ เรียกผัดไทยไร้เส้น จริง แซ่บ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 มากๆ อร่อย กินหลายๆอย่าง แซ่บดี กินอาหารให้ครบหมู่เนาะ โอ้ เส้นมันยาวแท้ <coughs> ขนมจีนน้ำยาปลาช่อน
บูด ใส่ลงไปข้าว ช้อนกลาง ช้อนกลาง
อร่อย เอาครับ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊ง กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ออกสู่สายตาบรรดา FC สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ